จากคลิปที่แล้วที่ผมนำเสนอไปว่ามือถือใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้แล้วขึ้นว่าไม่สามารถใช้งานแอปเป๋าตังบนอุปกรณ์ของคุณได้ สรุปแล้วเช็คไปเช็คมา บริษัท Oppo ขอรหัส IMEI ซิม 1 ไป พอเช็คแล้ว สรุปว่า เครื่องถูกนำไปปลดล็อก เพราะว่าติดสัญญากับ dtac อยู่ ก็ถือว่าโมฆะไปช่วยอะไรไม่ได้ แต่ว่าถ้าเครื่องไหนที่ซื้อมาถูกต้อง แต่ดันขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมมีวิธีแก้แบบคร่าวๆ ให้ท่านผู้ชมฟัง การติดตั้งแอปพลิเคชันธนาคารหรือแอปเป๋าตังจำเป็นต้องติดตั้งบนอุปกรณ์ของเรา ก็คือหน่วยความจำตัวเครื่อง อย่าไปติดตั้งบนเมมนอกหรือ SD card ที่เราซื้อมา แล้วมาเสียบเพิ่มนะ คือเขาห้าม ขั้นตอนคร่าวๆคือเข้าไปที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟือง แล้วไปที่พื้นที่เก็บข้อมูล แล้วเข้าไปดูว่าพื้นที่เก็บข้อมูลเราเลือกเป็นเก็บในอุปกรณ์หรือว่าเมมนอก เพราะว่าการเข้าไปเนี่ยมือถือแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน ให้ดูตัวอย่างของผมเป็นแบบคร่าวๆสำหรับเครื่องไหนที่ขึ้นว่าแอปนี้ใช้งานบนอุปกรณ์ของคุณไม่ได้เนี่ย ผมมีวิธีแก้ไขแบบคร่าวๆ เพราะความเป็นจริงแล้วอ่ะ ถ้าต่ำกว่า Android 10 เนี่ย เวลาพิมพ์ไปเนี่ย มันจะต้องไม่เจอคำว่าแอปเป๋าตังเลย คือจะเห็นแค่แอปเป๋าตุงเท่านั้นตอนนี้ที่ต่ำกว่า Android 10 วิธีแก้คือให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟือง แล้วไปที่แอปพลิเคชันทั้งหมด หาคำว่าบริการ Google Play กดเข้าไป แล้วเลือกหัวข้อพื้นที่เก็บข้อมูลและแคช แล้วกดล้างแคช และล้างพื้นที่เก็บข้อมูล 2 อย่างนี้ ต่อไปให้เรากลับไปที่แอปทั้งหมดเหมือนเดิม แล้วหาคำว่า Google Play Store ให้เราแตะเข้าไป แล้วเลือกหัวข้อพื้นที่เก็บข้อมูลและแคช แล้วกดล้างแคช แล้วก็กดล้างพื้นที่เก็บข้อมูล ต่อไปให้เราทำการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ แล้วเข้าไปหาคำว่าเป๋าตัง ดูซิว่าเราจะติดตั้งและใช้งานได้ไหม ต่อไปสำหรับกรณีเครื่องที่ขึ้นว่าตรวจพบการดัดแปลงรีโมทบนอุปกรณ์นี้หรือว่าเครื่องนี้ได้ทำการรูทเนี่ยนะ แล้วก็ขึ้นว่า อุปกรณ์แบบว่ามีความเสี่ยง อะไรประเภทนี้ไม่สามารถทำธุรกรรมได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำตามที่ผมบอก คือแต่ละยี่ห้อก็กดไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆ แล้วก็ที่เขาบอกว่าให้เราปิดภาพย่อนี่ก็เหมือนกันนะ ทางเจ้าหน้าที่ธนาคารนะ เขาได้แนะนำมาว่า ให้เราเช็คดูว่าในมือถือเรามีแอปพลิเคชันประเภทนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า เช่นพวกเนี่ย GPS ปลอม หรือว่าพวกโหมดถนอมสายตา หรือโปรแกรมถนอมสายตา หรือว่าพวกแอปหาคู่ หรือว่าแอปอะไรที่มีความเสี่ยงนะครับ ดูถ้าว่ามีแอปพวกนี้ให้กดปิด หรือถ้าลบได้ลบไปเลย หรือว่าแอปพลิเคชันที่มันเป็นไอ้กลมๆลอยๆ เหมือน iPhone บนหน้าจอครับ อย่างนั้นก็เหมือนกันให้ปิดหรือลบไปเลย เดี๋ยวชื่อแอปพลิเคชันพวกนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงใต้คำอธิบาย แล้วก็จะแปะไว้ที่ตรงคอมเมนต์ด้วย จะได้เข้าไปอ่านกันสะดวก พอลบแอปแล้วหรือว่าปิดฟังก์ชันพวกนี้แล้วลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดู และเข้าไปปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือพิเศษด้วย แต่ละยี่ห้อผมจะทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเข้าไม่เหมือนกัน ให้ดูของผมเป็นตัวอย่าง มือถือ Samsung ให้เราไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่การช่วยเหลือการเข้าถึงที่เป็นรูปคนเขียวๆครับ แตะเข้าไป แล้วเข้าไปปิดให้หมดทีละหัวข้อ มือถือ vivo ให้เราไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่ทางลัดและการเข้าถึง แตะเข้าไป แล้วทำตามรูปเลยครับ ปิดให้หมดทุกหัวข้อ
전배를 만나다 즉시 올라가세요.
ก็ยี่ห้ออื่นก็ทำตามที่ผมระบุไว้เลยตามขั้นตอน 1 ตั้งค่า 2 การตั้งค่าเพิ่มเติม 3 การช่วยเหลือพิเศษ ก็ปิดให้หมด หัวเว่ยก็เช่นกัน ทำตามที่ผมระบุไว้เลย คือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมันก็คล้ายๆกันเลยครับ มันไม่เป๊ะๆท่านก็ลองคำๆดู ปิดให้หมด ฟังก์ชันนี้แหละ ตัวสำคัญเลยตัวที่ทำให้แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเงินตรวจจับ แต่จริงๆมันไม่ได้อันตรายอะไรหรอกครับ คือแอปมันเรื่องมากเอง
가렵고 어디서나 열심히 일하다 전봇대를 만나다 즉시 올라가세요. 다시 잘 올려주세요. 그러면 내가 왜 여기에 있는 거지?
제발요, 제 아이를 도와주세요. 이제 우리 아이는 사다리를 잃었어요. 그럼 왜 거기로 갔어요?
ให้เราสังเกตง่ายๆ สัญลักษณ์แต่ละยี่ห้อก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นรูปมือกับรูปคนนี่แหละ 2 อย่าง สรุปการแก้ไขเบื้องต้น 1 ให้เราลบแอปเป๋าตังออกจากตัวเครื่องเราก่อนเลย ถ้าบนเครื่องเรามีนะ 2 ลบแอปหรือปิดโหมดที่ต้องสงสัยในตัวอย่างที่ผมเสนอไปนะ แล้ว 3 ล้าง cache ของบริการ Google Play แล้วก็ล้าง cache Play Store แล้วก็ลบข้อมูลของ Play Store กับ Google Play แล้วก็เข้าไปปิดฟังก์ชันช่วยเหลือพิเศษ แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังบนหน่วยความจำตัวเครื่อง แล้วก็ลองทำการปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดูอีกรอบนึง แล้วก็ลองเปิดดูซิ มันจะช่วยอะไรได้ไหม ถ้ามีปัญหาอีกก็คงจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้แล้ว เพราะบางเคส บางเครื่องไปที่ธนาคาร ธนาคารเขาก็ทำไม่ได้ โทรปรึกษาธนาคารเขาก็ทำอะไรไม่ได้ หรือแม้แต่โทรไปที่ตัวแทนจำหน่ายศูนย์ใหญ่ของมือถือยี่ห้อนั้นของประเทศไทยเรา เขาก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่ง ผมเชื่อว่าธนาคารหรือทางตัวแทนจำหน่ายของมือถือเราอ่ะ เขาจะแนะนำให้ล้างเครื่อง ซึ่งผมไม่แนะนำเลย เราจะมาล้างเครื่องเพื่อให้ข้อมูลหายทั้งเครื่องเพื่อแอปแอปเดียวเนี่ยนะ มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ใช้งานไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้แม่งมัน แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งเช่นกัน แต่ว่ามันเสี่ยงครับ เพราะว่าเราต้องลงตัวแอปพลิเคชันภายนอก store ที่เป็นไฟล์ .apk ซึ่งมันมีความเสี่ยงเราไม่รู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า หรือมิจฉาชีพฉวยโอกาสเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่สมควรเสี่ยงกับแค่ไอ้แอปแอปเดียว ตัวเครื่องบางเครื่องบางกรณีที่ซื้อเป็นเครื่องจีนมาแล้ว ROM เป็นภาษาจีน แล้วเรามาแฟลชลง Android ที่เป็นเวอร์ชัน Global ที่เป็นแบบว่าเวอร์ชันทั่วไปอ่ะที่ใช้ทั่วโลกที่มีภาษาไทยอ่ะบางรุ่นมีปัญหากับแอปธนาคาร แต่บางรุ่นก็ไม่มี เครื่องพวกนี้เราจะซื้อมาแบบประเภทแบบไม่ได้วางขายในไทยหรือว่าขายในที่อื่นก่อน แล้วสั่งมาใช้ก่อนอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์จีน แบรนด์ลูกอะไรประมาณเนี้ย สเปคแรงแต่ราคาถูก แล้วก็อีกอย่างคือมือถือ ที่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปที่ผ่านมา คลิปแรกเลย คือเครื่องที่เอาไปปลดล็อก เหมือนเราไปผ่อนเข้ามาจากศูนย์ DTAC AIS หรือ True เงี้ย ผ่อนเดือนละ 2,000 เราต้องเติมเงินเข้าซิมที่เขาติดตัวมาให้ด้วย สมมุติว่า ต้องเติมเงินเดือนละ 2,000 จนครบหมื่นหรือ 20,000 เงี้ย บางคน เติมไปเดือนนึงแล้ว 2,000 เงี้ย แล้วครั้งต่อไปไม่อยากเสียตังค์เพิ่มไง ก็เอาไปให้ร้านปลดให้1,000 กว่าบาท แล้วจะได้ใส่ซิมอื่น คือมันเป็นการซิกแซกไง ก็คือพูดง่ายๆคือการโกงเขาอะ โทรศัพท์มือถือพวกเนี้ย มันจะ การใช้งานมันก็ อาจจะแปลกไปจากเครื่องปกติ หนึ่งเลยอาจจะไม่ค่อยแจ้งเตือน หรือติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรไม่ค่อยได้ เพราะ Play Store มันตรวจจับ ก็ นั่นแหละ เท่าที่ผมแนะนำ ถ้าเครื่องไหนขึ้นว่า มันไม่รองรับ มีอยู่2อย่างคือ แอปมึนกับเครื่องมึน ก็คือแอป Play Store อะ มึนให้เราเข้าไปล้างแคชใน Play Store แล้วให้มันอัปเดตกลับมา แล้วเราค่อยโหลด ลองดูซิว่ามันยังบอกเหมือนเดิมไหมว่าอุปกรณ์เราไม่รองรับอะเพราะว่าโดยปกติแล้ว ถ้า มือถือของใครเป็น Android 10 เนี่ย มันจะต้องเห็นปกติแล้วต้องโหลดติดตั้งได้เลย แต่ถ้า Android ต่ำกว่า 10 เนี่ย เช่น 9 หรือ 8 เนี่ย คือพิมพ์เข้าไปอ่ะคำว่าเป๋าตังมันจะไม่ขึ้นเลย มันจะขึ้นเห็นแต่แอปเดียวคือเป๋าตุงณตอนนี้ คือ บางทีแอปพลิเคชัน การเงินพวกนี้บางทีมันก็สร้างภาระให้กับผู้ใช้สมาร์ทโฟนเสียมากกว่า การเขียนแอปพลิเคชันออกมาแบบนี้มันเป็นภาระ กับคนใช้ คือคนใช้แทนที่จะมีโทรศัพท์แล้วโหลดมาติดตั้งแบบ แล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องเข้าไปปิดนั่นลบนั่นลบนี่ คือมันเป็นภาระผู้ใช้ไง คือเหมือนโยนความผิดให้ผู้ใช้อ่ะ คือผู้พัฒนาหรือธนาคารไม่สนใจไม่รับรู้คุณจะใช้งานได้ไม่ได้ ก็แนะนำอะไรแบบ ง่ายๆไปอ่ะ มันแค่เบื้องต้นอ่ะ หลายเครื่องมันแก้ปัญหาไม่ได้ไง หรือว่าบางคนอาจจะมาบอกมาว่าผมว่าเฮ้ยรู้ดีดิ คือ เห็นผมโง่ๆแบบเนี้ย ทำนาอย่างเงี้ย ผมก็ มีพื้นฐานเรื่องเขียนโปรแกรมอยู่เหมือนกันนะ ผมก็จบคอมพิวเตอร์ธุรกิจมา มันถึงจะ เป็น10 ปีแล้วก็เหอะ พื้นฐานการเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องเขียนมาให้ผู้ใช้งานได้มีความสะดวกที่สุด ไม่ใช่เขียนมาให้เป็นภาระ แล้วก็มีบางคนอีกพูดว่า ทำไมไม่ตัดฟังก์ชัน ไอ้การช่วยเหลือพิเศษอะไรเนี่ยออกไป ผมก็บอกว่าเขาอะฟังก์ชันนี้มันมีประโยชน์ คือประโยชน์กับคนที่พิการ แล้วคนนั้นเขาตอบว่า อะไรรู้ไหม จะไปสนใจทำไม คนพิการมีไม่กี่คน ผมก็คิดในใจนะว่าถ้าคนพิการเข้ามาได้ยินนะเขาจะรู้สึกยังไง แล้วถ้าคนพิการเขาตอบกลับไปว่า จะมาเอาฟังก์ชันนี้ออกเพื่อเพราะคนโง่ไม่กี่คนน่ะ คุณจะรู้สึกยังไง ใช่ไหมคนที่โดนดูดตังค์ มันมีไม่กี่คนนะ คนที่ไม่โดนดูดนี่มันเยอะกว่านะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้พิมพ์พูดไปไง ก็ ขอขอบคุณที่ สละเวลา มาชม ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้าง ผมก็ต้องขออภัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ